สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชีวิตกับข่าวนะคะ พบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์สี่ทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่งค่ะ กับหมอแอร์ค่ะ พันตำรวจโทหญิงอัญชุลีธีระวงศ์ไพศาลนะคะ โดยความร่วมมือของสำนักงานกองทุน ขออภัยค่ะ โดยความร่วมมือของสำนักงานกองทุนสนับสนุน การสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสสนะคะ ที่ร่วมกันสร้างสรรค์รายการที่ดีสำหรับสุขภาพสำหรับคุณผู้ชมทุกคนในครอบครัวค่ะ ร่วมกับทางช่อง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ แห่งนี้นะคะ รายการสดเพื่อความรู้เกี่ยวกับสุขภาพสำหรับทุกคนเลยค่ะ และวันนี้เช่นเคยนะคะ คุณผู้ชมสามารถโทรเข้ามาปรึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพหรือเรื่องอื่นๆนะคะ กับทางรายการได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด สอง ห้า เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ ถึง ห้า นะคะ ฝากคำถามไว้กันได้เลยค่ะ และวันนี้นะคะเราจะพูดคุยกันค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะคะ เพราะว่าจากสถิติพบว่าคนไทยเราค่ะ เสี่ยงต่อการป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นสาเหตุการตายอันดับต้นๆของคนไทยกันเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปชมกับสกู๊ปนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สุข เรื่องคนไทยป่วยเป็นโรคหัวใจขาดเลือดเพิ่มขึ้นถึงชั่วโมงละสองราย ซึ่งโรคหัวใจและหลอดเลือดเป็นโรคที่ติดอันดับหนึ่งในสามของการเสียชีวิตของคนทั่วโลก รวมทั้งประเทศไทย ซึ่งโรคหัวใจที่พบบ่อยที่สุดก็คือ โรคหัวใจขาดเลือด ซึ่งมักเป็นอย่างเฉียบพลัน จากการประมาณการพบว่ามีผู้ป่วยโรคหัวใจขาดเลือดจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย ต่อประชากร หนึ่งแสน คน คาดว่าจะมีผู้ป่วยโรคหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันรายใหม่เพิ่มขึ้นถึงปีละ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ราย หรือเฉลี่ยเพิ่มขึ้นชั่วโมงละ สอง ราย ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีผู้ป่วยโรคนี้นอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลทั่วประเทศ สองแสนห้าหมื่นสามพันสิบหก ราย และมีผู้เสียชีวิต หนึ่งหมื่นสามพันสามสิบเจ็ด ราย หรือเฉลี่ยเป็นชั่วโมงละ หนึ่ง ราย ทั้งนี้ก่อนที่ผู้ป่วยจะเป็นโรคหัวใจ พบว่าประมาณร้อยละเจ็ดสิบมักจะมีปัญหาความอ้วนมาก่อน หรือมีไขมันในเลือดสูง ซึ่งการป้องกันเพื่อลดจำนวนผู้ป่วยที่ดีที่สุดก็คือ การลดอาหารหวานมันเค็ม เพิ่มการบริโภคผักผลไม้และออกกำลังกายให้เพิ่มมากขึ้น เพื่อลดปริมาณผู้ป่วยโรคหัวใจและหลอดเลือดในอนาคต
ไม่น่าเชื่อนะคะว่าคนไทยจะเสียชีวิตจากโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดกันมากขนาดนี้ค่ะคุณผู้ชมที่มีข้อสงสัยนะคะสามารถโทรเข้ามาปรึกษาทางรายการได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด สอง ห้า เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ ห้า ค่ะและวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันค่ะเกี่ยวกับโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะคะเพื่อหาวิธีแล้วก็ดูถึงวิธีการป้องกันโรคนี้กันเลยค่ะหมอแอร์จึงเชิญแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะเป็นอายุรแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคหัวใจมาตอบคำถามให้คุณผู้ชมกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะก็สวัสดีพันตำรวจเอกนายแพทย์เกษมนะคะขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะอาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดโดยเฉพาะเลยนะคะ
ครับ
อาจารย์คะก่อนอื่นถามเลยค่ะว่าโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนั้นเป็นเป็นอัตราต้นๆที่ทำให้คนไทยเสียชีวิตเลยเหรอคะ
ครับก็คือเป็นสาเหตุที่ติดอันดับหนึ่งในสามของการเสียชีวิตในคนไทยมาตลอดช่วงสิบปีที่ผ่านมา
ค่ะ ในช่วงสิบปีนี้อ๋อหนึ่งในสามนี้มีโรคอะไรบ้างคะอาจารย์
ฮะฮะ ในช่วง ก็มีเกี่ยวกับเรื่องของโรคมะเร็ง
ค่ะ
แล้วก็อุบัติเหตุ
ค่ะ
แล้วก็โรคหัวใจ
อ๋ออันนี้ก็คือสาเหตุการตายสามสามอันดับแรก
ฮะ สำหรับ ใช่ครับ
ค่ะแล้วกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนี้เกิดขึ้นได้ยังไงเหรอคะอาจารย์
คือสาเหตุของโรคนี้เนี่ยคือไม่ใช่เหมือนกับโรคติดเชื้อที่ว่าได้รับเชื้อเข้าไปแล้วก็มีการติดเชื้อแต่เกิดเนื่องจากว่ามีปัจจัยเสี่ยง
ค่ะ
คือสาเหตุเกิดจากเรื่องของหลอดเลือดมีการเสื่อมแล้วก็มีไขมันไปทำให้หลอดเลือดมีการตีบแล้วก็มีการอุดตันในที่สุดเพราะฉะนั้นคนที่จะเป็นโรคนี้เนี่ยมักจะมีปัจจัยเสี่ยง
ค่ะ อ๋อค่ะ
แบบที่ที่ทางสกู๊ปได้พูดไปแล้วก็คือเรื่องของไขมันสูงเรื่องของน้ำหนักเกิน
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีเรื่องของกรรมพันธุ์เข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็เรื่องของความดันสูง
ค่ะ
เบาหวาน ไขมันสูง
ค่ะ
สูบบุหรี่ ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งอันนี้หลายๆอย่างก็รวมกันใครที่มีปัจจัยเสี่ยงหลายๆข้อ ความเสี่ยงก็จะจะเยอะขึ้น
ค่ะ
กว่าคนที่ไม่มีปัจจัยเสี่ยงเลยหรือว่ามีแค่ข้อเดียวฮะ
อ๋อนะคะก็คืออธิบายให้คุณผู้ชมทราบนิดนึงค่ะว่าปกติหัวใจคนเราเราก็จะมีเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจใช่ไหมคะเหมือนกับส่วนอื่นๆของร่างกายมีทั้งเส้นเลือดแดงเส้นเลือดดำใช่ไหมคะแต่ในกรณีที่พอเราเราสูงอายุมากขึ้นหรือว่าเรามีปัจจัยเสี่ยงต่างๆก็ทำให้เส้นเลือดเหล่านี้มันเหมือนตีบใช่ไหมคะเหมือนกับท่อน้ำที่ปกติเคยไปเลี้ยงเนี่ยมันตีบตันไปก็เลยทำให้ขาดเลือดไปเลี้ยงใช่ไหมคะ
ครับผม ฮะ ใช่ครับ อ่า ใช่ครับใช่ครับ อ่า ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องเลยครับ
แล้วอาการนี้เป็นยังไงบ้างเหรอคะอาจารย์
อืม อาการก็คือขึ้นกับความรุนแรงของโรคเราก็ส่วนใหญ่จะแบ่งเป็นสองสองกลุ่มใหญ่ๆคือกลุ่มที่เอ่อเกิดจากเรื่องของภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด
ค่ะ
แต่ว่ายังไม่ถึงกับกล้ามเนื้อหัวใจตาย
ค่ะ
ซึ่งก็คือมีแค่ว่าหลอดเลือดนี่มีการตีบ
ค่ะ
ภายในหลอดเลือดแต่เลือดก็ยังพอจะวิ่งไปเลี้ยงหัวใจได้ได้บ้างแต่ว่าน้อยลง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะมาด้วยอาการเรื่องของเจ็บหน้าอก
อ๋อ
เวลาที่ออกแรง
ค่ะ
เวลาที่เหนื่อยๆซึ่งอันนี้ก็มักจะเจ็บบริเวณตรงกลางเหมือนมีอะไรมามาบีบมารัดมาทับตรงบริเวณตรงกลางของหัวใจนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ร่วมกับมีอาการอึดอัดหายใจ หายใจเหมือนกับไม่สะดวกเหมือนกับจะจะหายใจไม่ออก
ค่ะ
แล้วก็อาการมักจะร้าวมาที่บริเวณตรงกราม
อืม ค่ะ
บางรายก็จะมีเหงื่อแตกตัวเย็นเหมือนน่าจะมืด ขึ้นไส้อาเจียนก็ได้
ค่ะ อ๋อ
ซึ่งก็มักจะเป็นตอนที่เราเครียดๆออกแรง พอนั่งพักนั่งพักสักครู่หนึ่งก็อาจจะดีขึ้น คือนี่คือเป็นแค่กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด
ค่ะ ก็คือเป็นเหมือนอาการต้นๆ
ฮะ
หรือว่าตอนที่อาการยังไม่รุนแรงใช่ไหมคะ
ฮะ ฮะแต่ถ้ารุนแรงจนถึงขั้นภาวะที่ขาดเลือดจนเหมือนกับไม่มีเลือดมาเลี้ยงเลยกล้ามเนื้อหัวใจก็จะตาย
ค่ะ
พอตายอันนี้อาการก็จะรุนแรงขึ้นคือเจ็บ นั่งพักก็ไม่หาย แล้วก็คือจะเจ็บต่อเนื่องนาน
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเกินครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
ซึ่งทำให้คนไข้ก็มักจะต้องไปโรงพยาบาลฮะ
อ๋อค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณผู้ชมเริ่มมีอาการตั้งแต่ต้นๆนะคะ ก็คือเวลาเราออกแรงหรือว่าออกกำลังกายแล้วมีอาการแน่นหน้าอกเจ็บขึ้นมาก็ควรที่จะรีบไปปรึกษาแพทย์เลยใช่ไหมคะ
ครับ ถูกต้องครับ
อ๋อค่ะ แล้วถ้าหากว่าเป็นเยอะๆเนี่ยค่ะอาจารย์แบบจะทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตเลยไหมคะ
อันนี้ก็เสียชีวิตฮะซึ่งซึ่งบางคนนี่เป็นอันที่อันตรายมากซึ่งคือว่าไม่จำเป็นว่าจะต้องมีอาการนำเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดมาก่อนบางคนอยู่ๆปุ๊บมาด้วยกล้ามเนื้อหัวใจอุดตันแล้วก็กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดทันที
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็จะทำให้หัวใจมีการเต้นผิดจังหวะหรือหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันก็จะเสียชีวิตโดยปุบปับขึ้นมาได้ทันทีเลยนะฮะซึ่งอันนี้ก็
ค่ะ เสียชีวิตกระทันหันเลย
กระทันหันเหมือนกับที่ข่าวเมื่อสักเดือนที่แล้วที่นักฟุตบอลวิ่งวิ่งอยู่ในสนาม
ค่ะ
แล้วก็ล้มฟุบลงไปอันนี้ก็ทำการปั๊มหัวใจกันก็ช่วยไม่ทัน
ค่ะโอ้ขนาดเขาเป็นนักกีฬาใช่ไหมคะ
นะฮะความรุนแรงนี่รุนแรง ใช่ครับใช่ครับ
ก็ยังเกิดขึ้นได้ แล้วก็จะเห็นได้ว่ามีข่าวบ่อยๆ เช่นอาจจะเป็นดาราหรือว่าเป็นผู้มีชื่อเสียงใช่ไหมคะ ที่อยู่ดีๆก็เสียชีวิตกระทันหัน ส่วนใหญ่ให้สันนิษฐานได้เลยใช่ไหมคะว่าเป็นจากโรคนี้
ใช่ครับ ก็ส่วนใหญ่ฮะแต่ไม่ใช่ทั้งหมดเพราะว่าคือการที่หัวใจจะเสียชีวิตนี่ส่วนใหญ่สาเหตุต้นๆคือเกิดจากหัวใจหยุดทำงานโดยเฉียบพลัน
อืม ค่ะ
ครับผม
โอ้โหนะคะ คุณผู้ชมก็เป็นเรื่องที่ ที่เราต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่อยากสูญเสียคนที่เรารักไป เพราะฉะนั้นเรามาดูแลป้องกันกันไว้ตั้งแต่ต้นดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่ค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันว่าเราจะมีวิธีการป้องกันอย่างไรค่ะ
คุณรู้ไหมคะว่าการดื่มน้ำน้อยอาจทำให้คุณอ้วนได้ค่ะ เพราะถ้าเราดื่มน้ำน้อยไตของเราก็จะทำงานหนักขึ้น และขาดประสิทธิภาพในการทำงาน เป็นเหตุให้ตับที่ทำหน้าที่เร่งการเผาผลาญไขมันสะสมในร่างกาย ต้องทำหน้าที่แทนไตนั่นเองค่ะ ซึ่งนั่นก็คือสาเหตุที่ทำให้ตับทำงานได้ไม่เต็มที่ และเป็นสาเหตุหนึ่งของโรคอ้วนค่ะ ดังนั้นการควบคุมดูแลเรื่องการรับประทานอาหารที่มีคุณค่า และการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ จึงเป็นวิธีที่ดีที่สุดต่อสุขภาพนะคะ
พร ทำไมปล่อยให้บ้านสกปรกเนี่ย ถูหน่อยสิ ได้ค่ะ
งานบ้านเนี่ยเป็นการออกกำลังกายที่ดีนะ รู้ไหม
ถูหน่อยสิ ได้ค่ะ
งานบ้านเนี่ยเป็นการออกกำลังกายที่ดีนะ รู้ไหม
ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการชีวิตกับข่าวนะคะตอนนี้เรากำลังอยู่กับผู้เชี่ยวชาญอายุรแพทย์ด้านโรคหัวใจค่ะคุณผู้ชมถามสามารถโทรเข้ามาปรึกษากับทางรายการได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด สอง ห้า เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ ห้า ค่ะอาจารย์คะขออนุญาตถามอาจารย์ต่อเลยค่ะว่าโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนั้นเป็นโรคที่เราสามารถป้องกันได้ไหมคะ
ก็อืมคือมันก็ป้องกันได้ในระดับหนึ่งเพราะแบบที่ที่ได้ได้เล่าให้ฟังไปแล้วว่าคนที่เป็นโรคนี้คือมีปัจจัยเสี่ยงทีนี้ปัจจัยเสี่ยงจะมีอยู่สองส่วนส่วนหนึ่งคือเป็นปัจจัยเสี่ยงซึ่งเราอาจจะป้องกันได้ยาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เช่นอายุ เพราะอายุมากขึ้นเหมือนกับคือปัจจัยเสี่ยงข้อหนึ่งก็คือผู้ชายอายุถ้าเกินสี่สิบห้าปีผู้หญิงเกินห้าสิบห้าปี
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
หรือประวัติทางกรรมพันธุ์ถ้ามีประวัติในครอบครัวเป็นอันนี้ก็ถือว่าเป็นมรดกตกทอดซึ่งอันนี้คงจะป้องกันได้ยาก
ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่ว่าเราก็ยังมีปัจจัยเสี่ยงอื่นๆอีกเยอะซึ่งเราสามารถที่จะป้องกันได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสูบบุหรี่ซึ่งอันนี้สามารถป้องกันได้
ค่ะ ค่ะบุหรี่นี่เป็นตัวการหลักเลยเหรอคะอาจารย์เป็น
บุหรี่ก็ส่วนหนึ่งซึ่งทำให้หลอดเลือดมันก็เสื่อมไวกว่า
ค่ะ ค่ะ
ไวกว่าปกติแล้วก็ทำให้ทำให้มีปัญหาเรื่องไขมันไปอุดตันได้ง่ายขึ้น
อืม ค่ะ
เรื่องของบุหรี่เรื่องของเบาหวานซึ่งอันนี้เราก็สามารถที่จะรักษาควบคุมและป้องกันได้
ค่ะ ค่ะ
เบาหวานเรื่องของไขมันในเลือดสูงซึ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะหลีกเลี่ยง
ค่ะ ค่ะ
ควบคุมหรือป้องกันได้เรื่องความดันสูงซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราสามารถแก้ไขได้เรื่องของน้ำหนักเกิน
อืม ค่ะ ค่ะ
เรื่องของการออกกำลังไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเรื่องของเอ่อ ภาวะที่ที่ ไม่ น้ำหนักเกินแล้วก็อ้วนอันนี้นี่ก็จะเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะช่วยเหลือได้ความเครียดอีกอันหนึ่งที่สำคัญ
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
เพราะถ้าสมมติมีความเครียดอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ถ้าเราสามารถจัดการกับความเครียดได้ก็เป็นอันที่เราสามารถป้องกัน
ค่ะ
โรคนี้ได้เหมือนกันครับผม
อืม ค่ะ ก็ฟังดูแล้วเหมือนโรคแบบสี่สหายยังไงไม่รู้นะคะอาจารย์พอเป็นเบาหวานความดันพอคอเลสเตอรอลสูงก็เป็นโรคหัวใจโรคอะไรตามๆกันมาเป็นพรวนเลยนะคะโดยเฉพาะโรคอ้วนใช่ไหมคะอาจารย์คนอ้วนนี่เรียกได้ว่าเสี่ยงต่อหลายๆโรคมากเลยใช่ไหมคะ
ฮะ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อาจารย์คะแล้วเป็นเพราะว่าคนไทยเราอะค่ะเรามีพฤติกรรมการรับประทานที่เปลี่ยนไปด้วยหรือเปล่าคะทำให้เราเป็นโรคหัวใจกันมากขึ้นกว่าสมัยก่อนนะคะ
ครับอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่สาเหตุโดยตรงเลยฮะว่าพฤติกรรมการบริโภคของคนไทยซึ่งเปลี่ยนไปในช่วงนี้ ก็คือไปตามแบบทางตะวันตก
ค่ะ
ทางฝรั่งเขา
ค่ะ อ๋อเราก็เลย
ไปทานอาหารพวกฟาสต์ฟู้ดเอยไปทานพวกอาหารซึ่งเป็น junk food ซึ่งอันนี้ก็ทำให้เราได้รับไขมันเข้าไปเยอะซึ่งเป็นไขมันที่ไม่ค่อยดีด้วยโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วก็ได้อย่างรวดเร็วในขณะที่ทางประเทศทางฝรั่งเองเขาเริ่มรู้ละเขาเริ่มปรับตัวแต่ในขณะที่เรายังเดินตามเขาอยู่เพราะฉะนั้นนี้ก็ทำให้เราก็ยังมีปัญหาเรื่องของโรคนี้ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะเราไปรับประทานตามเขาเราก็เลยเป็นโรคหัวใจตามเขาไปด้วยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่แล้วฮะใช่แล้วฮะ
แล้วแบบนี้เราควรจะมีวิธีการรับประทานอาหารยังไงดีคะอาจารย์เพื่อจะได้ป้องกันโรคนี้อะค่ะ
คือวิธีการรับประทานอาหารก็คงแบบที่ในสกู๊ปนี้สรุปได้ดีมากก็คือเรื่องของอาหารเราต้องควบคุมเรื่องของไม่ให้หวานเกินก็จะจะช่วยเรื่องของเบาหวานไม่ให้เค็มเกินซึ่งอันนี้ก็จะช่วยเรื่องของความดันได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เรื่องของไม่ให้มันเกิน ซึ่งอันนี้ก็จะมีผลกับพวกคอเลสเตอรอลเพราะอาหารที่ติดหนังติดมันทั้งหลายทอดๆอะไรต่างๆซึ่งถ้าเราสามารถเลี่ยงได้เลี่ยงอาหารพวกนี้ไปทานเป็นพวกที่นึ่งหรือที่มีไขมันน้อยๆหรือทานเป็นพวกผักผลไม้ให้มากขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ที่ช่วยได้เยอะ เนื้อเนื้อก็เป็นพวกเนื้อปลา
ค่ะ
น่าจะดีกว่าเป็นพวกเกี่ยวกับพวกเนื้อวัวหรือว่าอันอื่นที่ติดหนังติดมันเยอะๆฮะ
ค่ะเพราะว่าอย่างเนื้อสัตว์เนื้อหมูหรือว่าเนื้อวัวเนี่ยเขาก็จะมีไขมันแทรกอยู่ตามเนื้อด้วยใช่ไหมคะที่เรามองไม่เห็นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะแล้วเรื่องของการออกกำลังกายล่ะคะอาจารย์ช่วยป้องกันด้วยได้ใช่ไหมคะ
การออกกำลังกายก็เป็นสิ่งที่มีประโยชน์เพราะว่าการออกกำลังกายก็สามารถที่จะหนึ่งก็คือช่วยเรื่องเรื่องน้ำหนักเราก็ส่วนหนึ่งละ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าออกกำลังกายอย่างดีสม่ำเสมอดีก็ทำให้เรื่องของน้ำหนักเราก็จะไม่ขึ้น
ค่ะ
ความอ้วนอะไรต่างๆก็จะจะลดลงนะฮะแล้วก็เรื่องของความดันสูงก็จะมีผลช่วย
อ๋อค่ะ
เรื่องของเบาหวานก็ช่วยเรื่องของไขมันก็ช่วย
ค่ะ
แล้วก็ทำให้หัวใจแข็งแรงขึ้น
อ๋อนะคะแล้ว
นะฮะ แต่การออกกำลังกายก็จะต้องใช้ให้ให้ถูกประเภท
ค่ะ
ออกกำลังกายที่หาที่สำหรับมีผลในการป้องกันหรือช่วยเรื่องของโรคหัวใจก็จะเป็นเรื่องของ
ค่ะควรออกประเภทไหนดีคะ
aerobic exercise
ค่ะ
ก็ทำได้ง่ายๆตั้งแต่การเดินหรือการวิ่งเหยาะๆหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของปั่นจักรยาน
ค่ะ ค่ะ
ว่ายน้ำอะไรต่างๆซึ่งอันนี้เนี่ยเต้นแอโรบิกใช่
เต้นแอโรบิกก็ได้ใช่ไหมคะ ก็คือแอโรบิกเอ็กซ์ไซส์หรือการออกกำลังกายแบบแอโรบิกก็หมายถึงการออกกำลังกายที่ต่อเนื่องใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
นานสักกี่นาทีดีคะอาจารย์เป็นอย่างน้อย
โดยทั่วๆไปก็ต้องประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ